สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับผมเป็นเลขเด่นตารางนะครับ สำหรับแนวทาง หวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบสามนะครับผมเนาะก็ ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับถ้าใครรับชมนะครับจับ หยิบตัวเลขนะครับห้าสิบไปเป็นแนวทางนะครับก็ห้าสิบเข้าตรงๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับ สำหรับนะครับผลในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆ ผลที่ออกนะครับหนึ่งเก้าห้าศูนย์แปดเจ็ดนะครับผมผมให้ตัวเด่นวิ่งรูดที่สามนะครับ ให้เด่นเก้ากับเด่นสามนะครับสามนี่หลุดไปนะครับพี่ตัววิ่งรูดหลุดนะครับ เก้ามานะครับผม เลขตารางนะครับเลขตารางเลขตารางมามาศูนย์เนาะมาห้า มาหนึ่งนะครับก็ มามาสี่มาสี่หลุดสองนะครับเลขตารางงวดที่แล้วนะครับ สำหรับจับคู่นะครับผมจับคู่ เข้าไปที่ห้าสิบนะครับห้าสิบตรงๆนะครับผมในเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับ ห้าสิบตรงๆนะครับผมแต่ว่าหนึ่งเก้านะครับในเลขล่างชุดหกตัวผมไม่ได้จับไว้ให้นะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนแปดเจ็ดไม่มีนะครับผม อืมนะครับอุตส่าห์เน้นเก้าห้าศูนย์เนาะมาอยู่ตรงกลางซะงั้นนะครับเก้าห้าศูนย์นะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับสรุปแล้วในโค้งสุดท้ายในงวดที่แล้วนะครับผมเข้าไปในห้าสิบตรงๆนะครับผมตารางเข้าไปในหนึ่งเก้านะครับแต่ไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมในโค้งสุดท้ายในงวดนี้นะครับ เลขเด่นตารางนะครับผมก็จะมีนะครับ เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง แล้วก็แปดนะครับพี่ๆ ก็มีหนึ่งมีเจ็ดมีศูนย์มีเก้าแล้วก็มีสองมีแปดนะครับ สำหรับนะครับเลขชุดสองตัวนะครับผมเลขชุดสองตัว ตัวเด่นนะครับ ที่คิดได้ในสูตรคำนวณนะครับผมก็จะเป็นนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แปดสอง แปดเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับผม สำหรับนะครับในงวดนี้นะครับพี่ๆผมจะให้ไปเลขเบิ้ลสองคู่นะครับพี่ๆถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะครับ งวดนี้เลขเบิ้ลนะครับที่ผมชอบนะครับผม ก็จะเป็น แปดแปด แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับพี่ๆแปดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับสลับเลขเลขเบิ้ลนะครับ ส่วนนะครับผมเลขชุด สามตัวนะครับ ก็จะมีนะครับผม ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์เก้าเจ็ด แปดศูนย์สอง เจ็ดเจ็ดแปดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วนเลขชุด นะครับผมเลขชุดสี่ตัวนะครับ เลขชุดสี่ตัว เลขชุดสี่ตัวนะครับผมให้ไปที่นะครับ ผมให้ไปที่ เก้า ศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ นี่เลยนะครับเก้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับสลับเลขชุดสี่ตัวนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่น ที่ผมจะเน้นให้นะครับสองตัวนะครับผมผมให้ไปที่นะครับงวดนี้ ผมให้ไปที่ หนึ่งแปดนะครับ เก้าเจ็ด ศูนย์สอง แล้วก็แปดเจ็ดนะครับผม ก็ส่วนเลขเบิ้ลนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าใครชอบเลขเบิ้ลนะครับก็ผมให้ไปสองคู่นะครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับพี่ๆสามตัวที่ผมชอบนะครับในงวดนี้ก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ศูนย์หนึ่งแปดแล้วก็จะเป็นที่ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่นในงวดนี้นะครับ ผมให้ไปที่เลขแปดนะครับผม ผมให้ไปที่เลขแปด แล้วก็ หนึ่งนะครับในงวดนี้ตัวเด่นนะครับผมให้ไปที่หนึ่งแล้วก็แปดนะครับผม ส่วนตัวเด่นวิ่งลูดนะครับเด่นวิ่งลูดในงวดนี้นะครับพี่ๆผมฟันไปที่ แปดนะครับ ผมฟันไปที่แปดนะครับในงวดนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับผม นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้ผมก็ขอให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับมีโชคกันทุกคนนะครับขอให้มาตัวที่เน้นให้นะครับขอให้มาตรงๆเนาะขอให้แตกสามตัวนะครับผมก่อนทิ้งท้ายนะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ